ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ครับผม โชคชัย อินไทยแลนด์ครับ โอ้ แดดส่องหน้าครับผม ก็หลังจากที่เลิกงานแล้วนะครับ ก็พอดีฝนตกก็เบิดอาทิตย์ครับพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานก็พอดีเบิดฝนแล้วครับ ก็จะพาพี่ๆ น้องๆ นะครับ มานี่ครับที่ ครับ นี่ก็เป็นไร่หอมหัวใหญ่ครับ ซึ่งเก็บไปแล้วครับ หม่องนี้บ่ค่อยมีครับพี่น้อง เบิดเลยครับ เกลี้ยงเลย นี่ครับ ก็จะเหลือไว้แบบนี้ครับ หัวใหญ่ๆ โดนฝนครับ แต่ว่าก็เอาได้อยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง ดีๆ อยู่ครับ ปอกออกก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง หัวนี่หัวใหญ่เลย โอ้ ยังงามเลยตัวนี้ นี่ครับ โชะ สวยงามครับ หัวนี้ เก็บไป เก็บไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากครับ ได้นิดได้น้อยก็ยังดีครับ ดีกว่าบ่ได้เก็บครับผม ดีเด้อ ครับ นี่บ่เอาหรอกครับ ได้แบบนี้ก็โอเคเลยครับพี่น้อง หัวใหญ่ๆ แบบนี้ เป็นหัวที่บ่ค่อยงามครับ เป็นต้นใหญ่ๆ โอ้ อันนี้ได้ครับเนี่ย งามๆ เลยครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ ตรงนี้โอเคเลยครับพี่น้อง โอ้ ได้แบบนี้โอเคครับ ถือว่าผ่านเลยครับแบบนี้ สวยงามครับ โอ้ ได้เต็มคู่ครับ นี่ครับ เสียดายครับ โดนรถเหยียบครับ โอเค นี่ครับพี่น้อง เต็มแล้ว เดี๋ยวเอาไปไว้ที่รถครับผม ครับ ก็ตอนนี้ก็มา นี่ครับ มีกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ได้แล้วครับ ก็เกือบเคิ่งกล่องแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ น้องๆ นะครับ ไปเก็บอยู่ที่ไร่ทางพุ้นนะครับ ซึ่งมื้อนั้นเพิ่นก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปกันเลยครับ โอ้ น้ำหลายครับ ครับ ก็จะจอดรถไว้นี่นะครับ ก็จะเอาไปแค่ถังนะครับ เอาถังไปใส่เลยครับ ถอดกุญแจก่อนครับ เดี๋ยวบ่มีรถขี่นะครับ ครับ ย่างลุยน้ำเลยครับพี่น้อง เก็บหอมนำกันครับพี่น้องเอ้ย โอ้ หม่องนี้หลายครับพี่น้อง ป๊าด ไร่นี่เพียบเลยครับ เบิ่งแล้วน่าจะหลายกว่าไร่ที่แล้วนะครับ ครับนี่ครับ โอ้ เพียบเลย นี่ครับ เป็นหัวพอดีพอดีนะครับเนี่ย แต่ว่าถืก โอ้ ย่างยากครับ น้ำ เดี๋ยวไปหม่องใหม่ครับ บ่หมูครับมื้อนี้ครับบ่หมู <laughs> โอ้ นี่ครับได้อีกแล้ว บ่หมูย้อนว่าหนักเกิบครับมื้อนี้ โอ้ยหนักเกิบขนาด นี่ครับดีๆอยู่ครับเอาได้ เอาได้ครับ โอ้บ่หมูครับมื้อนี้ <laughs> หนักเกิบหนักเกิบมื้อนี้โอ้แย่อยู่ โอ้บ่กล้านั่งลงนะครับเดี๋ยวเปื้อนกางเกงเอานั่งย่องๆแบบนี้แหละ แย่อยู่ครับ หัวงามๆครับ นี่ครับพี่น้อง มองเดียวครับ มาตรฐาน นี่ครับพี่น้อง เมื่อใดวันหยุดดินแห้งๆมาเอาอีกครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเก็บอีก นี่ครับยังดีๆอยู่ครับ ถือว่ายังดีๆอยู่เลย บ่กล้านั่งยองๆครับ <laughs> ย่านเปื้อน โอ้ นี่ครับ เอายังไงเลย โอ้ เสียดายครับ โอ้ รถเหยียบแล้วครับ ครับ ไปต่อครับ พุ้นครับ หม่องพุ้นหลายๆครับพุ้นนะ โอ้ เหลือหลายครับหม่องนี้ มาตรฐานเลยครับหม่องนี้ ไร่นี่ก็อยู่บ่ไกลโรงงานครับ นี่ครับ โรงงานก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ อยู่บ่ไกลครับ ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับ โอ้ หลายครับหม่องนี้นี่ เพียบเลย นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเหี่ยไว้ นี่ครับ เก็บบ่เบิดครับเนี่ย ของยังดีๆครับ บ่เอาก็เสียดายครับ เอาไปไว้ก็พอได้กินแล้วก็มีหมู่มีหยังมาก็ได้แลกเปลี่ยนกันครับ โอ้ย เป็นหวัดครับ อากาศเย็นครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เปื้อนดินจักหน่อย เนื่องจากฝนตกครับ โอ้ เสียดายครับ รถเหยียบ เต็มคุอีกแล้วนะครับ โอ้ มาตรฐานครับ เต็มอีกแล้ว ครับ เดี๋ยวเอาไปเทก่อนครับ เดี๋ยวไปเทอีกเที่ยวหนึ่งก่อน ลุยน้ำครับ ครับ นี่ก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ อีกหน่อยหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวจะไปเก็บอีกจักคุหนึ่งนะครับ เก็บแล้วนี่ก็ถือว่าพอเลยครับผม จะเอาอีกคุหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หน่วยน้อยๆ หัวน้อยๆ นี่ครับ เก็บได้โดนครับแบบนี้ โอ้ หลาย นี่ครับ หัวน้อยเพิ่นบ่เอา ครับ นี่ครับ นี่ก็ผมว่าน่าจะดีนะ โอ้โห นี่ครับ โอ้ มาตรฐานเลยครับเนี่ย นี่ครับ ดีๆ นี่ก็ดีๆ ครับ เพิ่นบ่เอา คลิปนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงหายใจดังจักหน่อยครับ <laughs> หนักเกิบ โอ้ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ ได้ส่ำนี้ครับ ผมก็ว่าคักแล้วเนี่ยครับ ถือว่าโอเคแล้ว รถก็แล่นไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้วันเสาร์ ตามจริงอะรถจะหน่อยนะครับ ตามจริงวันเสาร์รถจะบ่ค่อยวิ่งครับ วันเสาร์จะเป็นวันถือศีลของทางอิสราเอลนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เก็บไปนำกันเรื่อยๆ นะครับ เอาได้เบิดแล้วครับเนี่ย เผลอแป๊บเดียวจะเต็มคุอีกแล้วครับเนี่ย หลายแฮง เพียบเลยครับ มือเดียว เอาไปทั้งใบนี่แหละครับ บ่ยากหรอก มีดก็บ่คมแล้วครับ เนื่องจากตัดดิน ครับ นี่ครับ โอ้ หลายครับ ย่างไปไสก็เจอ เดินไปไหนก็เจอ นี่ครับ หลาย หลายแฮง เพียบเลย แต่ตัวนี้น่าจะโดนฝนแล้วครับเนี่ย โดนฝนแล้ว ที่จริงก็เอาได้เบิดแล้วครับ ครับ สามหัว มาตรฐานครับพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ เก็บไว้ มีเวลาก็มาเอา โอ้ นี่ครับ เพียบ <laughs> โอ้ย เซ่ เซ่ บ่เซ่จังได๋ครับพี่น้อง โทษนะครับพี่น้องนี่ <laughs> แย่อยู่ พี่นะครับ รองเท้า นี่ครับ ข้างละเป็นโลกว่าพุ้นละ ผมว่า ย่างไปก็มีเซนะครับ โอ้ ทุลักทุเลครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศนะครับ ได้บรรยากาศการ เขาเรียกว่าการสู้นะครับ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายดาย ถ้าเฮาบ่พยายาม บ่ต่อสู้ บ่ดิ้นรนนะครับ มันก็บ่ได้นะครับ ไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆ น่าจะโอเคแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ซ้ำนี่ รองเท้าหนักเป็นโลครับ ครับ นี่ก็เป็นผลงานในมื้อนี้นะครับ ก็ได้เต็มกล่องแล้วครับ ไปนี่ก็ยกกล่องขึ้นเลยครับผม ก็บ่ต้องเก็บออกจากตะกร้านะครับ นี่ก็ถือว่าดีกว่าบ่ได้มาเก็บนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะได้ล้างเกิบนะครับบัดนี้ ครับ ก็ล้างเพราะเป็นพิธีนะครับผม ก็โอเคครับผม ในมื้อนี้ก็ โอ้ นั่งยากนะครับ เปื้อนกางเกง <laughs> ก็จะนั่งจังซี่แหละนะครับ พี่น้องก็ขออภัยนะครับ โอ้ย ครับ กะในมื้อนี้กะโชคชัยอินไทยแลนด์กะขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจโชคชัยอินไทยแลนด์มาตลอดนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็ได้เต็มตะกร้าครับผม ก็โอเคครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ครับ ก็กลับบ้านครับผม ครับ ก็กลับบ้านครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานในมื้อนี้ก็ได้เต็มเลยครับ โอเคครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ